จะลงไปซื้อเฉยๆซื้อกินเรื่องรถ
ครับ สงสัยเนาะลองในลุงจับลองในลุงนี่ครับเราตามหลังใบบุญมานะ
ตอนนี้ก็อยู่ในรถพี่เอ็มนะครับ ก็ติดตามก้นลุงมาติดๆนะครับ
เอาสู้ไหมเบิ่งเด้อเอาเดี๋ยวว่าเห็น
มึงมันจะเห็ดหยัง
รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
โอ้
ดูข้างหลังนะครับหันหลังเรียงกันเป็นแถว
โอ้ยใจยา
เอา
โอ้ยาชีลงแล้ว
ส่งตัวแทนลงนะครับ
เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกโชเฟอร์หิวข้าว
เลยยึกยึกยักยักเลย
ใส่ไปใส่มา
ยึกยึกยักยักเลย
ใช่ไหม จนหัวสั่นหัว
เปิดแล้วว่าเอ้าอีหยังล่ะขี่ไปขี่มาละเบรกขี่ไปขี่มาละเบรก
ไปเรียวว่าตีเลย
กระทันหันไง
ป่วยแล้วเอ้า
โอ้ย
ไม่ใจเอ็มเคจังซี่ข่อยว่า เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าน่ะ
ยึกยึกยักยักนะครับผม ไปบุญนะครับ
ขออนุญาตนะคะเด้อ
ที่ไหนได้หิวข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับรู้สาเหตุแล้ว หิวข้าวหิวข้าวอืม
มันหิวข้าว
หาร้านอาหารมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะพี่เอ็ม
อืม
โอ้โหเอาหรือยังเร็ว
เรียมองมองมองเขานั่งกินเนาะ
ป้าป้ามันถามหา พี่พี่ป้าอยู่พี่ครับ โอ้ FC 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 นะครับผมถามหาป้าแตนนะครับ
ใส่ท่าทางลุงจะหิว
สงสัยดิหิวจัดวะไม่น่ายึกยึกยักยักเหรอ
บอ
กินข้าวเซเว่นไหม
อ่าลงมาถ่ายดูคลิป
เห็นลุงเบรกก็เบรกตามตัว
ห้องน้ำไปทางไหนครับปลาบ่ครับ
ของน้ำลอยไล่พ่อ
เครื่องรถเจ้าผมมีผู้ใดปวดเหี่ยวเลยติ
แอคทิสบังเอิญว่ารถไฟมีขวดไหม
ข้าวนะครับก่อนถึงคำคำเขื่อนแก้วนะครับก็ประมาณสิบกิโล
เจ็ดโลเจ็ดโลเนี่ยหลักกิโลเนี่ย
โอ้นี่นี่
มันบอกว่ามันปวด
หาลักกิโลเลยนี่
แล้วก็ไม่ลงมา
เจ็ดกิโลครับ
เปิดไม่เป็น
นี่นะครับ
หิวเข่าวปะ
แล้วสั่งตำถั่วฮะ
หิวเข่าว
พญาพ่นมาหิวเขาป้าจะปั้นข้าวเหนียวแล้ว
อืม
ไปสั่งสั่งตำถั่วแล้วนะ
นี่นะครับ อีกเจ็ดโลนะครับ ถึงคำเขื่อนแก้วนะครับผม หลับมาตลอดทางอีกแล้วดูตาแล้ว
อืม ไม่หลับไม่หลับผมชวนแอดชิดคุยตลอด
เออ ว้า
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับผม กลับนี้จะ
เอาตอนนี้กำลังเดินวนนะครับหาห้องน้ำ
นี่นะปลาไผ่นี่นะ
คือลุงอะโทรมาบอกว่าหิวข้าวรู้แล้วแต่ว่าลุงจะให้หาร้านก็เลยบอกว่า กินแล้วกินที่เซเว่นแล้ว
ไม่
พอคิดเขาคิดว่าจะให้ลุงหาก็เลยจอดชะลอแล้วอะตามเอ็ม
ว่าจะไปกินบ้าน
เมื่อกี้น้องเมย์โดนป้าเซลในรถ
ว่าไปกินบ้านมีไหม
แต่ว่า
เออบอกเอาอะไรบอกกินข้าวแล้ว
เมียว่าจะไปกินบ้านมีไหม
เจอกันที่ศรีสะเกษมาสั่งว่า
ฮะ
ผ่านบ้านไหมเนี่ย
อ่ามาแล้วนะคะ
ไม่ผ่านมัน
ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ
คนละทางเหรอ
มันมาเส้นในนี่อุบล
คะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ฝากช่องเฟื่องสายรัก
คนละทางเหรอพี่เมย์
ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายแยกเมื่อกี้ไปอำนาจใช่
ไปอำนาจเหรอ
แต่อันเนี้ยมามาอุบล
ตื่นแล้วบ่ครับผม ตื่นแล้วบ่
ยางเสีย
ขอตาหน่อยเนาะ
คนตาเขาตาพี่น้อง
แจ็คกันนำมาแล้วจนจนได้ทักมาถามแอดมินละเกิดอิหยังขึ้นวะ
โยหาร้านกินข้าว
อ้าวไม่ได้อยู่รถเดียวกับแอดมินเหรอ
ไม่ผมอยู่อยู่รถจ่าย
อยู่กับตาเอ็มอยู่กับตาเอ็มก็เดี๋ยวกินข้าวกันค่ะทุกคน
ลุงอะโทรมา
มันจะเจอเล่นมาใส่
อ่ะ
บอกว่า บอกว่า
มันมีอยู่นะอยู่นี่นะ
ลุงบอกว่า
ลุงบอกว่าลุงจะกินข้าว
น้องเมย์ว่าไม่หิว
นี่ดินี่ดิ
กินแล้วที่เซเว่น
เซเว่นลุงนึกว่าให้ไม่ได้ไปรอก่อนนะไม่ได้ว่าไม่ได้จะไปรอก่อนนะจ้าจอดรถทำไมเนี่ยลุงบอกบอกจะไปรอ
ไม่เมย์รู้แล้วลุงโทรมาให้หาแน่นอนเลยร้านอาหารแล้วเมย์ไม่ไม่รู้จักเลยแถวเนี้ยว่าร้านอะไรก็เลยทำเนียนว่า
เลยเจอเลย
อ๋อกินแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นพี่เมย์ก็เลยชะลอข้างๆแล้วรอลุงให้ลุงหา
คือ โอ้โห คือกะจะให้เมเดย์หาร้านขนมจีน
อ๋อ
อืมนั่นแหละค่ะทุกคน
มันไม่ มันไม่ผ่านร้านกู่ทองอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียง
ใช่ไหม
ลุงพันไปใส่แล้ว
นี้นะคะทุกคน
เออ
ลุงพันลุงพัน
มาแล้วบ่โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดินทางต่อกินข้าวนะคะทุกคน
ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สงสัยกัปตันมันขับนี่จวดขนาดเนี้ย
แอดทีจะกิน Official
จะเอ็มไปกินทุเรียนไหม
กัปตัน
งั้นเราก็
ไปไปครับ
เราก็ไอ้ลองท้องนิดนึง
ไม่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  save ฝุ่นใช่ไหมกินได้
ไม่เอ็มไม่กินเยอะ เอ็มชิมไม่เฉย
กินอะไร
ถ้าใครไม่กินทุเรียนก็เอามาต่อยไปนั่งรถด้วยนะคะฝากมาต่อย
ห่วยอย่านางลังค่าอยุสนามมาต่อย
เราเราจะแวะก่อนเหรอหรือว่า
เรา
แวะหลัง
เราน่าจะไปวัดไม่ทันแล้วเลย
หลวงปู่ว่าให้ไปนอนที่วัดนะละลายบอกกันแล้ว
บ่
ต้องนอนวัดเบิดบ่
แจ๋ว
ไปดูก่อนว่าเป็นอย่างไรวัดอ่ะหลวงปู่ว่า
สวดมนต์ตอนเย็น
ให้มาดูก่อน
นะเอา
คิดอะไรมากมาย
สิไปหาหมองนอนดอก
มันมี มันอาจจะมีใกล้ๆก็ได้
ไม่รู้ไหมไม่รู้ว่า
เพราะว่าสวนทุเรียนเยอะแถวนั้นอาจจะมีโฮมสเตย์ก็ได้
อืม เขาน่าจะเป็นทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเนาะแถวนั้น
อ่าหรือว่ายัปเปอร์จะไปนอนตรงสวนทุเรียนเลย นอนเฝ้าต้นทุเรียน
บ่ล่ะติดลมติดหัวตายห่าดิบ่ได้
เออดีนะป้าดีนะ
นี่น้อง
ใส่
ดอก
พลอยยิ้มอยากไป
หมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อก
มันจะได้ใส่หมวกกันน็อกนอนน่ะแหล้ว
ฮะ
ป้าป้า
เหรอ
ถ้านอนกับต้นทุเรียนเลยหนูชอบชอบ
โอ้พพันครับ ลุงพันครับ
เอามาสร้างว่าเถอะบาท
แมนบ่เฮ้ยบ่แมนยุ่งลงเบิดบ่ล่ะ มันก็จะหอมทุเรียนเด้แม่พี
โอ้ FC บ่แม่นจอบหาลุง
เมียเราเนี่ยแล่นขึ้นไปห้องอยู่เทิงรถเด้
บ่
เจอข่าวนะลุง
โอ้เรียนลงมาหาเลย
ลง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 เราก็เลยฝ่าวลงมา
ไม่ค่อยยางหรอกใช่ไหม
เอ้า
คนไหวเห็นเนาะ
เอา
ไปผู้เดียวกลับมาสอง
ไปผู้เดียวกลับมาสอง
แมนสวัสดีค่ะ
อนุญาตถ่ายด้วยครับเด้อ
ถ่ายเลยค่ะ
แต่งกับข้าวมาเราสั่งตำ
ยัง ป้าสั่งตำถั่วตำปูปลาร้า
สั่งแล้วบอก
สั่งแล้ว
เธอ
ไม่
ถ่ายคลิปอยู่
เดียวก็ได้สั่งยางละโคก
เพราะว่าเด็กๆคนก็หูอยู่แล้วจะมาเสียเจ้าต้องเห็น
เอาเอาอีกมาแล้ว เอามารายงานตัวกันเนี่ยฮะ
มาจากค่ายมาจาก
เวลาอะไรเวลาฝรั่งหรือเวลาคนไทยมาดิมาชี้แจงหน่อยนี่มันเต็มอีกแล้ว
รถคันนี้ใครขับคะ
ลุงพันครับ
ได้สองนาทีอีกแล้วนะ
จวดอยู่เนาะวันนี้เนาะ
ไปมาอยู่
รู้ว่าจะไป
ได้ยินว่าจะมีเจ้าภาพเลี้ยงกับข้าว
คอยสั่งซื้อเด้อพอได้มีคนนี่ไงเจ้าภาพเนี่ย
โชคดีครับ เกือบเสร็จยังคดีครับ
FC ก็เป็นห่วงเรื่องคดีเนาะมาสอบถาม
มาถามว่าดูกิโลเมตรไหมล่ะกิโลเมตรนะโทษโทษก็มาข้างซ้ายไปโลดโอ้ดูโทษเลย
เอ้ยสั่งสั่งส้มตำเพิ่มหน่อยครับ เอาเอาอีกสามสองชุด
แล้วก็ลุงลุงเอาอย่างนี้เลยอันนี้ไม่หาใหม่
แยกจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงแยกเป็นจานให้
เออแยกแยกให้นะครับ
กินก่อนเลยลุงหิวนะกินก่อนโลก
ห้องน้ำมันต้องเป็นเครื่องที่.